ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงการแจกตำนานฟรีทุกคนหรือว่าการแจก Epic ฟรีตัวที่สองนะครับก็มีความเป็นมายังไงกันบ้าง หรือว่ามีข่าวสารยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ถึง หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่ก็จะมีกิจกรรมแจกฟรีแจก ไอ ดี กันอย่างแน่นอนครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ มาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงการแจกตำนานฟรีทุกคนหรือว่าการแจก Epic ฟรีนะครับในแคมเปญของ eFootball Festival นะครับก็อย่างที่รู้กันนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้ก็คือได้มีการแจกฟรีไปแล้วคนละ หนึ่ง ตัวด้วยกันนะครับสำหรับ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาทุกคนหรือว่าสัปดาห์ที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับก็สำหรับตำนาน Epic ที่มีมาแจกฟรีก็คือมีมาทั้งหมด สิบหก คนเลยด้วยกันนะครับสำหรับ Epic การ์ดเขียวที่มีมาแจกฟรีจากการสุ่มทุกคนเลยนะครับก็มีมาทั้งหมด สิบหก คนตามนี้นะครับนำทัพโดยอิเก้กาซิยาส ดิดิเย่ ดร็อกบา เดนิส เบิร์แคมป์ เดนิส ลอ หลุยฟิโก้นะครับ ปีเตอร์เชคกับคนชาเบีย อลอนโซ วิกตอร์ บายา พอสโคนะครับ ซามูราโน ซาลาด โดนาโดนี่นะครับ และต่อมาเป็นเอมโบซินี่ทุกคน เป๊ป กวาดิโอลา เบเบโต และก็เดนิสันนะครับ อันนี้คือ สิบหก นักเตะของตำนานการ์ดเขียวที่มีมาแจกฟรีนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าได้มีการแจกฟรีไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็สำหรับหนึ่งครั้งแรกที่มีการแจกฟรีไปนะครับ ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ว่าเปิดได้ใครกันแล้วบ้างนะครับ และก็คลิปนี้คือทำการบอกถึงวิธีการรับฟรีตัวที่สองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเลยกันนะครับ ก่อนไปเริ่มรับชมวิธีกันนะครับ ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับว่าตัวแรกนะครับ เปิดได้ใครกันแล้วบ้าง และก็ตัวที่สองนะครับ เป้าหมายคืออยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างทุกคน ผมอยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนอยากได้ใครกันบ้างนะครับ เอาละทุกคนเรามาเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือในในส่วนของนี่ทุกคนเป็น mission นะครับผมสำหรับ eFootball Festival Objective นะครับ ก็คือเข้ามาปุ๊บจะเจอหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแคมเปญของ eFootball Festival Objective นะทุกคน จากนั้นก็ทำการกดเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเจอกับหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ จี พี อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คืออีเวนต์แรกนะครับ ให้ทำการใช้นักเตะของลีกเอิงฝรั่งเศสทุกคนเข้าไปยิงประตูให้ได้ในแคมเปญนี้หรือว่าทัวร์อีเวนต์อันนี้นะครับ เมื่อยิงครบก็คือผ่านภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ ต่อมาอันที่ สอง ก็คือใช้นักเตะของอิตาเลียนลีกครับคนหรือว่ากันโชเซเรียอิตาลีนะครับไปใช้ในอีเวนต์นี้เลยทุกคน เหมือนกับอีเวนต์แรกที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อมาอันที่ สาม นะครับเป็นในส่วนของโหมด Challenge Event Dream Team ทุกคนหรือว่า Golden Goal นะครับหรือไม่ก็ Challenge Event ของ Unlimited ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็ได้นะครับที่เป็น Challenge Event นะครับนี่ก็คือเอาไปเล่นนะครับ แล้วก็จะได้ quest นี้หรือว่าผ่านภารกิจนี้นะครับ และต่อมาอันที่สี่ก็คือในส่วนของ eFootball League ครับทุกคนหรือว่าการเล่น rank นะครับ อันนี้ก็คือ ไอ ดี ผมยังไม่ค่อยเล่น rank สักเท่าไหร่เลยนะครับ ไอ ดี ก็คืออยู่ที่ Division เก้านะครับ ก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับ อยู่ rank ไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็คือไปเล่น rank นะผมเคลียร์ให้เสร็จนะครับ ก็คือรับฟรีทันทีในส่วนของเงิน จี พี ทั้ง สี่ ช่องนะคนหรือว่าทั้ง สี่ quest สี่ ภารกิจนะครับ ประมาณนี้คนและแค่นั้นนะครับ เมื่อเราทำ quest ข้างต้นเสร็จนะครับมันก็ได้รับในส่วนนี้อัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกฟรีทองคน หนึ่งร้อยห้าสิบ ทองเลยด้วยกันนะครับ รวมไปถึง complete objective ทุกคนหรือว่าการแจกตำนานฟรีอีก หนึ่ง อันนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเราทำภารกิจข้างต้นครบนะครับ ก็จะได้รับฟรีทันทีในส่วนของ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทอง แล้วก็การแจกตำนานฟรีตัวที่ สอง อีก หนึ่ง ตัวนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ทุกคนสำหรับใครที่เคลียร์อีเวนต์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วและก็สัปดาห์นี้นะครับสำหรับการแจกตำนานฟรีตัวที่สองนะครับผมมันก็จะอยู่แค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทับยี่สิบ เท่านั้นคนมันจะเหลือแค่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ก็คือทางโคนามิหรือว่าทางตัวเกมนะครับได้มีการกักไว้กับคนยังไม่มีการแจกฟรีตัวที่สองนะครับก็คือจะแจกฟรีในส่วนของสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ ย้ำนะครับว่าใครที่เคลียร์ครบนะทุกคนจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับก็คืออยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้กันทุกคนนะครับ ก็คือสัปดาห์หน้านะครับรับฟรีแน่นอนนะครับสำหรับ Epic ตัวที่สองนะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมไปเคลียร์อีเวนต์เพื่อทำ quest กันด้วยแล้วกันนะทุกคนจะได้ตำนานตัวที่ สอง ในสัปดาห์หน้านะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสำหรับตำนานตัวแรกนะครับ เปิดได้ใครกันแล้วบ้าง แล้วก็ตำนานตัวที่สองนะครับอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับขอทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการแจกฟรีตำนานตัวที่สองนะทุกคน หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ